จ้า ช่วยผลักช่วยดันแม่จำลองหน่อยนะคะ AI แม่จำลองไม่มียอดวิวเลย ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟนะ มาดันมาผลักมาดันแม่จำลองด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเล็กเจ้าสาวบุรีรัมย์ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้แม่จำลองขอบคุณมากๆค่ะ เป็นยังไงเนาะจบหรือยังเนาะ จบหรือยังคะ สวัสดียามเย็นค่ะแม่จำลอง สวัสดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเล็กสาวบุรีรัมย์ ขอบคุณคุณเล็กมากๆเลยที่มาส่งกำลังใจให้ แม่จำลองก็ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นจาก แม่ประภาพรก็สวัสดีคุณเล็กนะคะ ยายก็ไม่มีงานทำ ตอนนี้นั่งอยู่เฉยๆ ก็เลยหาอันไหนทำ จะแกะเชือก จะแกะเชือกไว้มัดของตอนเย็นมีงาน ช่วงนี้ลูกไปตลาดแล้วก็ไปขายก่อน ขายก่อนค่อยมา กว่าลูกจะมาถึงก็4 ทุ่ม ยายก็มีอะไรก็ทำรอไว้ แกะเชือกไว้มัดของ ก็ไลฟ์สดไปด้วย คุณเล็กจบหรือยังคะ จบหรือยัง วันนี้แม่จำลองไม่มียอดวิวเลย ก็เลยมาเปิดค่าการมองเห็น ผ่านนานแล้ว อ๋อ โอ้ บ้านหลังใหญ่ 20,000 จบมาเป็นปีสองปีหรือยังเนี่ย วันนี้ไม่มียอดวิวเลย ไม่รู้เป็นยังไง วันนี้ไม่มียอดวิว วันนี้ยอดวิวหลักสิบ วันนี้ยอดวิวหลักสิบ ไม่มียอดวิวก็ไม่ได้ตังค์เนาะ เหรียญก็ไม่เข้านะ ถ้าไม่มียอดวิว เมื่อวานนี่แหละ เมื่อวานกำลังล้อมล่อล้อมลอด มีนิดเดียว วันนี้ไม่มีเลย ก็ออกมาเปิดค่าการมองเห็นให้ AI ดันหน่อย ให้ AI ดันหน่อย เยอะ AI เยอะระบบจะปิดกันค่ะ ทำไมระบบปิดของยายสามบ้านเนี่ย บ้านแม่จำลองก็ได้อยู่ ก็ไม่ดัน ประภาพรก็ไม่ดันอีก แม่จำลองผักซิ่งก็ไม่ดันทั้งสามบ้านเลย วันนี้นะทั้งสามบ้านเลย วันนี้ประภาพรก็ไม่ดันเลย แม่จำลองบุญชีนะไม่ดันตั้งแต่เมื่อวาน ประภาพรวันนี้ไม่ดัน เราจะมาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น เออ สามบ้านไม่ดัน ทั้งสามบ้านเลย ก็มาดันเดือนมกรา เดือนมกราก็ดัน ดันดีอยู่ เดือนมกรา กุมภาเนี่ย ไม่ดันเลย บ้านแม่จำลองผักซิ่ง ไม่มียอดวิวเลยเดือนกุมภาทั้งเดือน ตั้งแต่ปลายเดือนมกรา ไม่มีเลย ไม่รู้วันไหนเขาจะดัน แต่ถ้า AI ดันนะ มีกี่คลิปก็ดันให้หมดเลย ที่เราลงไปนะ เราลงไปวันละ 10 คลิป มีเท่าไหร่คลิปเวลาเขาดันก็ดันให้หมดเลย ดันหมดเลย เออยายเป็นมาบ่อย สวัสดีค่ะ คุณยายโกศลคนบ้านบ้าน <laughs> สวัสดีทุกช่อง สวัสดีทุกบ้านขออนุญาตมัดรวมค่ะ ขอบคุณคุณยายโกศลนะคะ ขอบคุณมากๆอ่ะ คุณป้าสว สวัสดีค่ะ เมื่อนี้ก็ สลับบัญชีทั้งเทิงเป็นแม่ยายจำลองบุญศรีทั้งไตเป็นแม่จำลองผักสิ่ง เปิดไป เอ้า เพิ่นดันแล้วตัวนี้ <laughs> ดีใจหมดว้ายจำคลิปได้ได้บัดนี้ไปเปิดเบิ่งโอ้ยมันบ่แม่นซะแล้วบัดนี้จำได้เป็นบางคลิปไปเปิดเบิ่งบ่แม่นแล้วแม่ยายโกศลได้ข้อยตั๋วเจ้าแล้ว <laughs> เอ้ยยายโกศลสร้าง AI เนาะเราเต้นดีดีเด้ลูกน้องเราเต้นดีข้อยสร้างแล้วบ่เต้นเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนให้เป็นคนแคระไปข้อยก็บ่เอาเลยเนาะเป็นคนแคระข้อยบ่ได้เป็นคนแคระแหมขอบคุณคุณยายโกศลนะคะ ขอบคุณ6 ล้านดวงตาค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณลมบนด้วยค่ะ ลางคนก็บอกว่าเวลาไลฟ์สดเคาะหม้องหัวใจว่าซั่นรูปหัวใจสีแดงๆนี่ไอ้ลมบนก็สิมาว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เอ้อข้อยก็เคาะอยู่ดอกลางเที่ยก็บ่เห็นมื้อนี้มีเวลาไลฟ์สดขึ้นสิโดนๆจักหน่อยลองทักทายครับไผน้อนี่น้อสวัสดีคุณภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะทหารน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะทหารน่ารักจังเลย ทหารน่ารักจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะทหารน่ารักจังเลย ทำไมพูดไม่ได้ปะ สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษยายอ่านไม่ออกนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยให้หน่อย <laughs> พิมพ์ภาษาไทยให้ยายหน่อย ยายอ่านไม่ออก แต่ภาษาไทยยายยังตกอยู่ <laughs> ภาษาอังกฤษมันบ่ได้ได้หยังเด้ เออ เมียสร้าง AI แล้วก็เลยมา ได้อันละ10กว่าคลิปก็เมียก็เลยมาขึ้นไลฟ์สดกันนะ มันสิค่ำก่อนว่าซั่น บ้านนั่นบ้านนี่ บ้านใดก็บ่มียอดวิวจักบ้าน ก็เลยมาให้ AI เพิ่นดัน ให้เพิ่นผลักเพิ่นดันไป สามบ้านบ่มียอดวิวจักบ้านเลย มื้ออื่นนี่บ่ได้เฮดอกยายโกเอ้ย มื้ออื่นบ่ได้เฮ <laughs> เดือนนี้เฮาก็สิวันที่เท่าไหร่ วันที่ 19 โอ้ย ดันแน่เถาะ ดัน ดันแน่เถาะ ยากแต่ได้สร้างซั่วสิแล้ว แต่ละคลิปเนี่ย ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ บ่มีลมบนเลยพี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ คุยกันได้เด้อพี่น้องเอ้ย แชทมาคุยกันได้ ถามข่าวถามคราวกัน เหลืออีก 4 นาทีแม่จำลองก็จะลงจากไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ จักสิซื้อหยังกินดอก แนวกินก็กินบ่ทันหมด เฮ็ดไว้ก็ได้ สิเทถิ่มก็บ่ได้เด้ เสียดาย ซื้อหม้อหนึ่งก็ 200 300 เนาะ
กับข้าวมากับข้าว กับข้าวมากับข้าว ผักถูกๆ ถุงใหญ่ๆ มาแล้วครับ
แกงหน่อไม้ใส่หนัง แซ่บๆ แกงหน่อไม้เคี่ยน แกงอ่อมแหม คือหมกนี่ แกงแล้วก็กินอยู่ผู้เดียว <laughs> แกงแล้วก็กินอยู่ผู้เดียว บ่มีผู้ใดกินซอย ลูกเขากินหมูกินเนื้อ ยายก็กินไปตามภาษายาย อยากอันใดก็ซื้อมาเฮ็ดกิน บัดนี้เพิ่นอยากกินอ่อมกบ อยากกินแกงขี้เหล็กไปซั่นเด้ แนวอยาก กินอ่อมกบ กินแกงขี้เหล็ก หม้อหน่อไม้หมดนี่ก็สิสั่งให้เพิ่นเอาขี้เหล็กมาให้แกงอยู่ ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก อันคนปลูกขายเนาะ อยู่ในกรุงเทพฯ เนาะ อยู่ตลาดสี่มุมเมือง อันชาวสวน ทางเพิ่นมีสวนหลายๆ เพิ่นปลูกขี้เหล็กไว้เป็นแถว มันก็เก็บมาต้มขาย ลวกน้ำหนึ่งเพิ่นก็เอามาขายตลาด ลางคนก็เก็บแก่แก่ ลางคนก็เก็บอ่อน เอามาแกงใส่หนัง มีแกงหน่อไม้อยู่ก็อยากแกงเหล็ก ไปอันหาหมอมื้อนี้ยายโก เป็นโรคเลือดจางมาอีกแล้ว ยายบ่ค่อยกินไข่ บ่ค่อยกินเนื้อ อันซีดพะนะ หมอว่าซีดพะนะ ซีดมันเป็นจั่งใดคุณหมอ ดูเล็บมือเลยว่าซั่น เล็บมือนี่มันเป็นสีขาว บ่มีเลือด คันมีแดงๆ เล็บมือแดงๆ เนี่ย บ่จางเพิ่นว่า โอ้ย บ่ฮู้จักเนาะ ปีกายก็เป็นเทิงปี หมอก็บ่บอกเนาะว่าเลือดจางเป็นจั่งใด เฮาก็บ่ฮู้จัก พวกใดเล็บบ่มีเลือดนั่น เลือดจางว่าซั่น หมอก็เลยเอายาให้มากิน ให้มากินเดือนหนึ่ง อันไปกวดโรค ไปกวดเลือด เลือดประจำปีน่ะ ปีกายไปตรวจกับพ่อ เจอเลือดจาง บัดนี้หมอก็ให้ยามากิน กินอยู่ว่าแม่น 9 เดือนล่ะ หมอก็เลยเซาให้กิน ว่าไปตรวจเจอเลือดจางว่าซั่น ขาดสารอาหารธาตุเหล็กว่าซั่น โอ้ย ขาดสารอาหารจั่งใด กินข้าวอ้วนตูอ้วนตุ้ยอยู่วะ อยู่ในเลือดไม่มีเนื้อสัตว์ว่าซั่น เนื้อสัตว์มีน้อย แล้วก็ไม่มีไข่ว่าซั่น ยายบ่กินไข่ สิได้กินไข่ได้บาดนี้ มื้อละหน่วย ต้มให้สุกซะก่อนจั่งกิน อย่างน้อยๆ ต้องกินอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อว่าซั่น พอเลือดจางอีกแล้วยายโก เซาแล้วก็เป็นใหม่ อ่อน ความดันก็ขึ้นเด้ ทีแรกนั่นไปตรวจไง 168 บัดนี้นั่งคราวหนึ่งหมอเพิ่นก็เลยวัดให้อีก 148 ลงมาอีก 20 ก็มีความดัน มีไขมัน มีเลือดจาง เอ้า จะแม่นเป็นตาหน่าย บางหันเศร้าแล้ว เจ้าของบ่ปฏิบัติตามหมอ รู้อยู่ ว่าหมอบอกกินไข่ยายบ่กิน ยายบ่กินเลยเป็นเลือดจาง เลยถามหมอหมอบอกว่า คุณหมอเลือดจาง มันซีดหมอว่ามันซีดว่าซั่น ซีดนี่คืออะไรคุณหมอก็เลือดจางนั่นแหละว่าซั่น เนี่ยดูเล็บหมอนี่จะมีเลือดสีแดงๆว่าซั่น เล็บยายนี่มีแต่สีขาว เพราะว่าเล็บตีนมันคือบ่สีแดงๆเล็บตีนเลือดเล็บตีนมันคือเป็นจืดๆจังซี่วะ เล็บตีนก็บ่แดงเล็บตีนก็เป็นจืดๆเอ้าสงสัยเจ้าของมาโดนล่ะเจ้าว่าสิสงสัยเรื่องใด แล้วเราก็สิรู้จักมื้อนี้ล่ะ วันนี้ตรวจแล้วเจอโรคอะไรไหมคุณหมออยากได้โรคเหรอว่าซั่นหมอ <laughs> อยากได้โรคเหรอว่าซั่น ไปนอนนี่ว่าซั่น กดไลค์ให้แล้วครับลูกโดมบ่ สวัสดีค่ะลูกโดม ถามว่าแม่จำลองขึ้นไลฟ์เวลาไหนเอาว่าสิลงจากไลฟ์ สวัสดีลูกโดมกดไลค์ให้แล้วนะแม่จะลงจากไลฟ์แล้วนะ แม่บอกเพื่อนไป ขอบคุณคุณยายโกศลขอบคุณลูกโดมขอบคุณคุณเล็กบุรีรัมย์นะคะขอบคุณคุณภาษาอังกฤษค่ะขอบคุณ AI ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟ แม่จำลองก็จะลงจากไลฟ์แล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่